สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ S จาก พี วัน Car Audio นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็น bass box นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหา bass box นะครับหรือต้องการเพิ่มเสียงเบสภายในรถนะครับ แต่ว่าจำกัดพื้นที่นะครับรถมีในพื้นที่แคบนะครับ หรือว่าพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ เราก็นำ bass box นะครับไว้ใต้เบาะได้นะครับสำหรับรูปร่างหน้าตานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิวได้เลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นตัว bass box นะครับของยี่ห้อ MTX นะครับอ่าตัวนี้จะเป็น bass bass box ขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสนะครับ RTU แปด พี นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์อเมริกาเลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากๆนะครับ High Res เลยครับ สำหรับตัวสเปคคร่าวๆนะครับ ก็อยู่กำลังขับนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ RMS นะครับ สูงสุดนะครับ ได้ถึง หกร้อย วัตต์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญชมได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกล่องของเขานะครับข้างในก็จะมีโฟมนะครับหุ้มมาฮะ อันนี้เจอเลยนะครับอ่าก็จะเป็นวิธีปรับจูนเสียงอะไรต่างๆนะครับ ตั้ง volume นะครับ นี่นะครับ อ่าเขาตั้งกันบ่ายสองนะครับนี่ครับ ก็คู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานการติดตั้งต่างๆนะครับ นี้จะเป็น ชุด volume นะครับอ่าตัวนี้นะครับ Boost Bass นะครับ volume จะเป็น mini jack นะครับ Boost Bass ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ จากทางบริษัทนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับอ่า นี่ก็จะมีเอออันนี้จะเป็นสายนะครับ สายลำโพงนะครับอ่าสำหรับติดตั้งนะครับ มาหนึ่งชุดนะครับ ดูตัวเครื่องกันนะครับ ก็จะมีขายึดนะครับ ขายึดฐานลำโพงของตัว bass box นะครับนี่นะครับ ขายึดแล้วก็ชุดน็อต ครับเรามาดูตัวเครื่องนะครับ โอ้โหตัวนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์ออกมานะครับ จะเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็ ตัวของตัวลำโพงที่ฝาครอบนะครับ ก็จะมีตัวภาษาอังกฤษก็แนะนำนะครับ เป็นของแบรนด์ ยู เอส เอ นะครับ เป็นรหัสรุ่นแล้วก็จำนวนวัตต์ของเขานะครับนี่นะครับจะเป็นสเปคต่างๆนะฮะ ดูครับด้านข้างครับ ก็ลักษณะนะครับนี่นะครับจะเป็นเหลี่ยมๆโค้งตรงนี้นะครับ เหลี่ยมนะครับนี่นะครับก็มีแบรนด์นะครับ MTX Audio นะครับ ติดโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ด้านนี้นะครับนี่นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Input นะครับ จะเป็นสอง Channel นะครับอ่านี่นะครับ แล้วก็จะเป็น High Level Input นะครับ นี่นะครับ สาย High Level Input เสียบได้นะครับ แล้วในส่วนของ gain นะครับ ปรับ gain ปรับ Boost Bass นะครับอ่า Bass Boost นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Level อ่าตัว ในความถี่ของเสียงนะฮะ ก็นี่จะเป็นตัวรีโมทนะครับ ก็ Boost Bass เมื่อกี้นะครับ ที่จะเป็น Mini Jack นะครับ บูสเบสก็เสียบเข้าไป ประมาณนี้นะครับนี่ นี่ นะครับปรับ volume ได้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น touch นะครับอ่า ฟิวนะครับหนึ่งชุดนะครับสิบห้าแอมป์นะครับก็ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของชุดสายไฟรีโมท ground นะครับนี่นะครับลงตรงนี้นะครับสวยงามนะครับเอาดีไซน์ตัวนี้นะครับดูด้านหลังนะฮะโอ้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโลยิงโลโก้มาแบบนี้เลยนะครับ MTX Audio นะฮะนี่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นแบรนด์แบรนด์ที่แบบ ให้น้ำเสียงนะครับให้เสียงที่ไพเราะมากๆนะครับเป็น แนว เอส คิว อีกแนวอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็สำหรับขนาดของตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับความกว้างนะครับนี่นะครับความกว้าง ก็จะอยู่ที่ยี่สิบสี่เซนนะครับ ความยาวนะครับความยาว สามสิบห้าเซนนะครับแล้วก็ในส่วนของความสูงนะครับ ความสูงรวมไปถึงข้างบนเลยเจ็ดเซนติเมตรนะครับอันนี้เหมาะสำหรับวางไว้ใต้เบาะนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ พี วัน ทุกสาขานะครับหรือเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ก่อนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับก็จะโทรมาสอบถามข้อมูลนะครับก็เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับแล้วก็ในส่วนของที่ลูกค้าอยากจะซื้อผ่านลิงก์ Shopee Lazada นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดนะครับไว้ตรงด้านล่างคลิปนะครับเป็นคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับก็ลูกค้าก็สั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ